คุณดู กระรอกกระแตอยู่บนหลังคา ปีนขึ้นแล้ว นู่น มองเห็นไหมใบไม้เต็มเลย ต้นไผ่แต่ข้างบนนั้นน่ะ เสียงจิ๊กจักจิ๊กจัก นกร้อง กระรอกกระแต ส่งเสียงกันแต่พอเสียงคนปั๊บเขาจะเงียบหมดเลยอะ วันนี้วันจันทร์นะคุณ วันจันทร์ที่ 29 ตุลาคม 2566 ดูไอ้เหมียวสิอยู่ห้องริมสุดนั่นน่ะ นั่งอยู่บนริมนั้นน่ะ ตัวแสบ นี่ไงเสียงจิ๊กจิ๊กจิ๊กเนี่ยคือเสียงของ กระรอกกระแตนะ ต้นไม้ต่างๆเนี่ยเยอะมาก ช่วงเช้าๆจะเสียงนกร้องเต็มไปหมดเลย เนี่ยจุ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 เนี่ยเสียงกระรอกกระแตนะคุณ ต้นไม้มันใหญ่ไงคุณดูสิ เวลาฝนตกอะ ไม่ได้ยินเสียง น้ำที่หล่นลงมาเลยนะ ถ้าจะเห็นก็ต่อเมื่อเราไปอยู่ ข้างหลังบ้านแล้วเขาก็จะมีกันสาด ก็จะหล่นมาที่กันสาดเนาะ นี่ก็ต้นไม้ใหญ่มาก เราพยายามลิดแล้วนะ ก็ได้แค่นี้แหละ มาเดินดู สำรวจกระรอก เมื่อกี้เห็นกระโดด ข้ามต้นไม้ย่องหยองนู่นข้างบนนู่นมีลงมาแล้วนู่น นี่ตรงต้นไม้อะ บนหลังคาใกล้ๆบนหลังคา ไปไหนแล้วอ่ะ แป๊บเดียวหายไปเลย นี่ต้นมะขามนี่ใหญ่มาก ดูนะว่าใต้ต้นมะขามนี่ มีอะไรขึ้นไปอยู่ข้างบนมั่ง บางทีก็มี รังต่อรังแตนนะ ตรงนี้น่าจะใช่ ต้องให้ อะไรนะ กู้ภัยเข้ามาเอาออก กลัวจะกัดเด็กเนี่ย ที่นี่ก็เด็กเยอะด้วย โอ้ต้นนี้ก็ใหญ่มากอะ ล้ำไปบ้านเขาหรือยังอะ ข้างหลังต้นใหญ่นั่นคือต้นว่านะ แต่ว่ามันอยู่นอกเขตบ้านเรา แต่เขาก็2 ปี 3 ปีมาตัดทีเหมือนกัน มันก็ใหญ่แล้วไง นี่ของเราก็ใหญ่ เราก็พยายามตัดไม่ให้ล้ำไปเขตบ้านเขาอยู่ ต้องจ้างเขามาตัดตลอด กันต้นไม้ล้ม ใส่บ้านคนอื่นจะเดือดร้อน ดูทางนู้นเหมือนเมฆจะมาอีกแล้วอะ เดือนตุลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะ โอ้ยนี่ดู คุณเห็นไหมบนกำแพงวิ่งตามกัน ไปแล้ว ไม่ทันแล้ว แล้วมือเราก็ไม่เห็น เราต้องออกจากจอเราถึงจะเห็นไง พอออกจากจอไปยื่นจอไปใหม่ ก็ไม่ทันแล้ว เนี่ยตั้งใจจะมาถ่ายเขาเลยแหละ เขาวิ่งกันบนต้นไม้ ดู หลังคา หลังคา พอเราถ่าย เราเห็น ตัวเป็นๆ พอเอาจอจับปั๊บ มันก็หายไปแล้วอะ เต็มไปหมดอะ เป็นระยะระยะ มาแล้วบนหลังคา ยังวิ่งอยู่เลยดูดิ แต่มันไกลเนอะเราก็ซูมไม่ได้ นั่นทั้งดำนั่นวิ่งกันอุตลุดเลย ที่นี่นิเวศดีนะ ยังมีสัตว์อะไรเต็มไปหมดเลยอะ ทำรีสอร์ทก็ได้นะ แต่เราไม่ ได้ทำแล้วไง ถ้าเรายังมีแรง อายุไม่ขนาดเนี้ย เราคงทำได้ แต่ตอนนั้นเราก็ ไม่อยากทำแล้ว เหมือนกัน มันเหนื่อยมาตั้งแต่มีอพาร์ตเมนต์ตอน ปี 36 เราสร้างเสร็จแล้วเราก็ให้เขาเช่า พอ 41 ก็เกิดเหตุวิกฤต ทางเศรษฐกิจ เขาเรียกว่า บ้านเรามันแย่ไงตอนนั้น เราก็เลย ไม่ไหว พอไม่ไหวพอ47เราก็จำหน่ายเลย นี่ เห็นไหม อยู่บนต้นไผ่ ตัวขาวๆสงบนิ่งแล้ว เฉยเฉยเขาทำเฉยเขาทำเฉย นั่นวิ่งแล้ว กระโดดบนหลังคาแล้ว เราก็มองไม่ค่อยเห็น ใส่แว่นก็ยังไม่เห็น อ้าวเมื่อกี้หางมันอยู่ตรงนี้ <laughs> ใช่จริงๆด้วย มันกระโดดกันดีดี สองตัวสองตัว ขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่แล้ว ตามกันมาตั้งนานแล้ว ไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย นู่น โอเคนี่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 ต้นนี้นี่นี่คุณเห็นไหม ขึ้นไปสูงเลย ไปไหนแล้วนี่นี่นี่มาเตี้ยนู้นแล้ว ต้นพอดีหัวเราเลยอ่ะ อาจจะลงทางนี้ก็ได้เดี๋ยวออกไปดูทางนู้นก่อน ตามดูตามดู ไปไหนแล้วอ่ะ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยสลับไปสลับมาไม่ทันแล้วแหละ เมื่อยมือมากโอเคแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อนนะ